ผมเองเนี่ยก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยในชื่อผมนะเป็นคนที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
อะไรอะไรก็เป็นของเมียหมดนะของผมเนี่ยเวลาขัดสนอะไรก็ตามไม่สามารถจะหาทรัพย์สินอะไรไปหมุนเป็นเงินได้เลยนะ
อืม อืม
โอ้ดีแล้วค่ะอาจารย์
อืม
และมีครั้งหนึ่งช่วงโควิด
อืม
ขัดสนเรื่องเงินเดเพราะเปิดคอร์สไม่ได้ไม่มีตังค์
อ่า
อื ม
ติดหนี้โอ้โหหนี้บานไทยเลยแล้วแบบขัดสนมากมันช็อตมาจนถึงตอนนี้เลยนะ ตั้งแต่ปี63โควิดนะ
อืม
แต่จำได้ว่าภาพตอนนั้นคือแบบว่าติดหนี้ไฟแนนซ์รถตู้ที่ผมขับอยู่เนี่ย
อืมรถตู้
ตอนนั้นนะเดือดร้อนมากเลยคือไม่ได้จ่ายเขา3 งวดแล้ว เงินค่างวดก็ไม่ได้จ่ายเขา
อืม
แถมภาระหนี้ที่ต้องจ่ายอื่นๆมันมีจ่อด้วย
อ่า
ตอนนั้นหน้ามืดมากเลยคิดอยู่เรื่องนึงเอารถไปจำนำได้ไหมอาจารย์เจี๊ยบก็บอกว่ารถมันติดไฟแนนซ์อยู่ไปจำนำไม่ได้นะ
อืม
ผมก็ถามอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบแล้วถ้าจำนำได้สักเท่าไหร่บอกโอ้โหมูลค่ามันไม่ถึงแสนหรอกร้านเต็นท์คงรับน้อย
อืมอืม
แต่รถเธอติดไฟแนนซ์อยู่เธอจะไปจำนำได้ไงเขาไม่รับแต่ก็ไปหาที่อื่นๆนะ มันก็มีบางที่ที่น้องคนนี้เจอเนี่ยอย่างเงี้ยเลย
อืม
ติดไฟแนนซ์อยู่ก็รับ
อืม
แต่ต้องจอดรถทิ้งไว้นะ
ใช่
แล้วก็เอารถไปไว้ที่เขาอ่ะเหมือนเราเอาของที่มีค่าของเราในชีวิตอ่ะไปวางไว้ที่เขาแล้วเอาเงินมา
อืม
ซึ่งเงินที่ได้เนี่ยผมเชื่อว่าตอนนั้นถ้าเกิดผมไปวางเนี่ยผมได้ไม่ถึงแสนแน่นอนรถผมน่ะคือผมไม่มีทางไปแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าผมไม่มีทางไปแน่นอนเงินที่ได้มาผมอาจจะได้สัก
อือฮึ
6-7 หมื่นเท่านั้นแล้วผมก็วาง
อือฮึ
อืม
ตอนนั้นก็ตัดสินใจเลยว่าไม่เอาเราพอแค่นี้แล้วกันเราไม่เอาไปแล้วกันเพราะเราก็คิดว่าเงินน้อยมันไม่พอเอามาใช้จ่ายอะไรเราก็หาดิ้นรนทางอื่น
อืม
ยังจำได้เลยว่าถ้าเกิดตอนนั้นนะผมเอาไปวางนะอาจารย์เจี๊ยบ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะช็อตมากกว่าเดิมหรือเปล่าก็คือเอารถไปวางเสร็จเราไม่รู้เลยว่าเต็นท์รถนั้นน่ะมันเป็นพวกฟอกเงินหรือเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นเต็นท์ที่ไม่ดีหรือเปล่าคือเต็นท์มันมีหลายประเภทเราไม่รู้ว่าดวงเราจะไปเจอเต็นท์ที่มันโกงอ่ะ
อืม
พอเราเอารถไปวางเสร็จแล้วมันก็บอกเงื่อนไขว่าจ่ายดอกเบี้ยแล้วกี่บาทค่อยมาไถ่คืนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันเอารถเราไปเสร็จแล้วเนี่ย มันอาจจะไปถอดเป็นอะไหล่แล้วขายแล้ว
ก็เป็นไปได้หมด
หรือมันอาจจะเอารถของเราไปขายให้กับต่างประเทศในราคาถูกไป
อืม
ส่งออกทางลาวพม่ากัมพูชาอะไรไปแล้วอย่างเงี้ยหรือจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไปถึงนอกประเทศหรอกก็เอาไปขายให้กับชาวบ้านที่เขารู้จักแล้วเขาก็ไม่ได้ขับรถไปตรงจุดที่ตำรวจจะตรวจได้คือมันก็มีคนประเภทที่พร้อมจะซื้อของที่มันผิดกฎหมายที่ไม่มีทะเบียน
อืม หรืออาจจะนำไปสู่ที่เขาเรียกว่ารถสวม ถูกไหมฮะเออแต่ถ้าในกรุงเทพจะเรียกรถส้วมอ๋อไม่ใช่อันนั้นคือที่จอดตามสนามหลวงโอเค
น่าทรงแบบนั้นน่ะ
เอาต่อฮะ
ไอ้ ผมเอาคุณมาเพื่อการนี้ ไอ้คุณทำถูกต้องแล้วที่คุณมาแบบนี้นะ
โอเคโอเค
ถูกต้องถูกต้อง
เออ
อย่างเงี้ยคือเราเล่าเรื่องราวว่าบางทีเราช็อตเงินแต่เราก็ต้องมองว่าทางที่เราเลือกในการที่จะทำให้ช็อตน้อยที่สุดมันต้องไปทางที่ดีที่สุดไม่ใช่ว่าเราไปเลือกทางที่ พาไปแล้วแล้วช็อตมากกว่าเดิมน้องคนนี้ไปเจอช็อตมากกว่าเดิม